สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย และเวลาและเหตุการณ์ใน ในปัจจุบันนะคะ อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยที่เป็นสาธารณประโยชน์แห่งประชาชนประชาชนชาวสยาม เอ่อ หลายคนอาจจะ มีความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้ผู้จัดถึงมา เอ่อ จะพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ เพราะด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมี เหตุการณ์ เอ่อ โควิดบ้างอะไรบ้างนะคะ เวียนกลับมาแล้วก็ ข่าวไม่รู้จริงมั่งปลอมมั่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะฟังทางไหนดี ว่าการระบาดของโควิดนั้นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โรงพยาบาลหลายๆแห่งก็ เริ่มมีผู้ป่วยเข้าไป แล้วก็ มีสภาพเตียงของผู้ป่วยเต็มนะคะ ไม่ ไม่สามารถจะรับผู้ป่วยได้ แต่บาง ข่าวกรองบางข่าวกรองก็บอกว่าเป็นเรื่องไม่จริงนะคะ เป็นเรื่องที่การปล่อย ปล่อยข่าว เพื่อให้คนตื่นตระหนก เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์จริงหรือไม่จริง เป็นข่าวปลอมหรือยังไงก็ตามเนี่ย สิ่งที่ เอ่อ คนไทยเราจะต้องระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจในช่วงเวลานี้ ไม่ใช่เพียงแต่เชื้อไวรัสโควิด อย่างเดียวนะคะ มันจะมีเชื้อโรคอื่นๆเกิดขึ้นอีก มากมายนะคะ ก็เป็นเชื้อโรคตัวใหม่ๆนะคะ แบคทีเรียตัวใหม่ๆ หรือเอ่อไวรัสตัวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ด้วยความที่สังคมโลกของเราปัจจุบันนั้นก็เสื่อมโทรมลงทุกวัน นี่ไม่รวมถึง เอ่อบรรดา อุบัติภัยต่างๆที่เกิดขึ้นใน เอ่อประเทศ ทุกทวีป นะคะ ทั่วโลกทุกซีกโลกนะคะ ที่มีเหตุการณ์เอ่อ แปลกๆเกิดขึ้น มีอุบัติภัยเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปโลกก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้เนี่ยพูดถึงแล้วประเทศไทยของเราโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ของไทยเหล่านั้นเนี่ย พระองค์ท่านมีความห่วงใยนะคะ แล้วก็มีความ คิดหัวก้าวหน้าในเรื่องเหล่านี้มาตลอด ตั้งไม่ว่าจะเป็นการที่ได้ไปศึกษาในต่างประเทศและได้เห็นนะคะ การสาธารณสุขการแพทย์ในต่างประเทศที่เขาเจริญทันสมัย ทำให้ หลายๆพระองค์นะคะที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้วก็อยากจะนำ ความเจริญเหล่านั้นการสาธารณสุขที่ดีเหล่านั้น กลับมาบ้านเราเพื่อให้ประชาชน คนไทยเราประชาชนชาวสยามเนี่ย มีสุขภาพและมีการสาธารณสุขที่ดีขึ้น จุดจากจุดเริ่มต้นเราต้องมองระดับโลกก่อนนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการสาธารณสุขโลกเนี่ยที่เราเรียกว่าสากลเนี่ยนะคะ ที่เป็นสากลเนี่ยเกิดขึ้นตั้งเมื่อใดเมื่อไรนะคะที่ไหนอย่างไร จุดเริ่มต้นในการที่ ให้มีการช่วยเหลือนะคะทหารผู้บาดเจ็บ ในช่วงสงครามระหว่างสัมพันธมิตรฝรั่งเศสกับกองทัพออสเตรีย ที่หมู่บ้านซอลเฟริโดประเทศอิตาลี นำโดยการเคลื่อนไหวของกลุ่มอาสาสมัคร กลุ่มเล็กๆนะคะที่มีอังรีดูนังนะคะนายแพทย์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็สมาคมสาธารณประโยชน์แห่งกรุงเจนีวา เป็น รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เกิดหน่วยงานที่เป็นอาสาสมัครแล้วก็คอยช่วยเหลือทหารบาดเจ็บในครั้งนั้น รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ได้เชิญผู้แทนจากนานาชาติ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ด ให้ให้เข้ามาร่วมประชุม แล้วก็มาร่วมลงนามในข้อตกลงอนุสัญญาเจนีวาอันนี้เราเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะอนุสัญญาเจนีวาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ของการก่อตั้งสภากาชาดในระดับสากล บนแนวคิดของการที่จะไม่นิ่งดูดายต่อ การบาดเจ็บ ล้มตายแล้วก็ มีมีเมตตาธรรมและก็มนุษยธรรม ต่อทุก เพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมิตรหรือฝ่ายศัตรูฝ่ายตรงข้ามยังไงก็ตามเนี่ย อนุสัญญานี้เนี่ย จะครอบคลุมให้การช่วยเหลือโดยไม่แบ่ง ฝักแบ่งฝ่ายใดๆทั้งสิ้น แม้ว่ารัฐบาลสยาม ในเวลานั้นเนี่ยนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ด เนี่ย เราจะไม่ได้ส่งผู้แทนเข้าไปร่วมประชุม ในเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่ว่าด้วยเจตนารมณ์เดียวกันกับการที่ให้มีการก่อตั้งกาชาดสากลขึ้นเนี่ย เมื่อทหารผู้เสียสละบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ในเหตุขัดแย้งรศ หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สามสิบหก ฝรั่งเศสซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมในลาวและกัมพูชา ซึ่งเป็นคู่กรณีของเราในเหตุการณ์ของความขัดแย้งรศหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ ต้องการที่จะครอบครองดินแดนพื้นที่ริมฝั่งโขงบางส่วน ซึ่งเป็นอาณาเขตของราชอาณาจักรสยามมาก่อน แม้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงดำ- ดำเนินยุทธวิธีทางการทูต แล้วก็ยอมทำตามฝรั่งเศสด้วยการเสียค่าปรับเป็นเงินถึง สามล้านฟรัง แต่ฝรั่งเศสก็ยังไม่ยอมถอนทหารออกจากเมืองจันทบุรี ที่ฝรั่งเศสยึดเอาไว้เป็นเมืองประกันตามสัญญา ทำให้เกิดศึกสงครามนะคะ ยืดเยื้อยาวนานร่วมสิบปี เอ่อ เหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองครั้งนั้นเนี่ย เอ่อ ตามคติของนานาประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะ เอ่อ จากสถานการณ์ข้างต้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุให้ผู้นำสตรีของไทยเราบางท่านนะคะ ท่านนั้นมีนามว่าท่านผู้หญิงเลื่อนภาสกรวงศ์ เอ่อ มีดำริที่จะจัดตั้งหน่วยงานตามแบบสภากาชาดสากล พร้อมกับได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลขึ้นในพระนคร สำหรับเพื่อการรับรักษาทหารที่บาดเจ็บ เอ่อ คุณหญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์นะคะ จึงได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา เอ่อ พระบรมราชเทวี หรือพระนามเต็มก็คือสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้า ซึ่งเป็นสมเด็จพระบิดานะคะ เอ่อ ของรัชกาลที่เก้า คุณหญิงเปลี่ยนได้มีหนังสือถึงพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีในเวลานั้นนะคะ แล้วก็ขอให้พระองค์ได้ให้โปรดนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา เอ่อต่อไปยังพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระดำริว่ามันเป็นความคิดที่ต้องด้วยแบบอย่างอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย และพระองค์ก็ทรงเห็นด้วยนะคะที่จะให้มีการจัดตั้ง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้มีการจัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้น ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยผู้บำ- บำรุงการอย่างสูงสุดก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้บำรุงการ เอ่อ อีกท่านหนึ่งก็คือสมเด็จพระบรมราชมาตายิกาเธอ กรมพระยาสุดารัตนราชประยูร หรือพระนามอีกพระนามหนึ่งก็คือพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าละม่อม แล้วก็ยังมีสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีทรงเป็นสภาชนชนนี พระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระราชเทวี พระวรราชเทวีทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกา แล้วท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ผู้ริเริ่มก็เป็นเลขานุการินี ของสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม ภายหลังเมื่อ มีการจัดตั้งสภาอุณาโลมแดงขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จ สู่สวรรคาลัย บรรดาพระราชโอรสและก็พระราชธิดาเห็นพ้องต้องกันที่จะต้องมีการจัดสร้างสิ่งซึ่งเป็นถาวรวัตถุถาวรประโยชน์ ให้เป็นอนุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติสืบไปชั่วกาลนาน พระราชดำริในการก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จึงเกิดขึ้น โดยในเวลานั้นเนี่ยมีนามว่าโรงพยาบาลสภาอุณาโลมแดงเป็นเบื้องต้น แล้วก็ส่งมอบฉันทะให้จอมพล พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนครชัยศรีสุรเดชเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างให้สำเร็จตามพระราชประสงค์ จากพระราชทรัพย์จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ บาท ที่พระราชโอรสและก็พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงร่วมบริจาค แล้วก็ร่วมกับทุนทรัพย์ของพระราชทานจากพระราชานุญาตพิเศษ ในองค์สภานายิกาอีกส่วนหนึ่ง เป็นเงินทุนของสภากาชาดเดิม โรงพยาบาล สภากาชาดจึงได้ก่อตั้งขึ้นในที่ดินส่วนพระองค์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ ตั้งอยู่ริมถนนพระรามที่สี่ มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่และทรงขนานนามโรงพยาบาลตามพระปรมาภิไธย ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยให้พระราชทานนามว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แล้วก็พระองค์ท่านเองก็ทรงเสด็จพระดำเนินมาทรงเปิดโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้ด้วยพระองค์เองนะคะเมื่อ วันที่สามสิบพฤษภาคม สอง พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ในความแจ้งครั้งนั้นเนี่ยนะคะสภากาชาด ในเรื่องของการเปิดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ให้เป็นสถานที่ รับรักษารักษาพยาบาลคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายเนี่ย จากพระราชสวนีในสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชบรมราชินีนาถเนี่ย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์สภานายิกาดำรัสเหนือเกล้าให้ประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ทั้งนี้เพื่อให้สภากาชาดเริ่มมีการสร้างโรงพยาบาลอันถาวร และประกอบไปด้วยเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆอย่างดีที่สุด ตามวิทยาศาสตร์นั้น เป็นอนุสรณ์สนองพระเดชพระคุณให้สมเด็จพระบรมราชชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อันนี้เป็นข้อความบางช่วงบางตอนที่เป็น พระราชสมณีนะคะ ของ องค์เลสภานายิกา ในขณะนั้นเนี่ยนะคะสภากาชาดก็ได้จัดตั้งจัดสร้างตึก ที่ถาวรของตัวเองขึ้นใช้เป็นที่ ตรวจโรคแล้วก็ประกอบการ ตรวจค้นเชื้อโรคต่างๆทั้งนี้ เป็นที่สั่งสอนแก่ นายแพทย์ จำนวนหนึ่งหลัง ตึกที่ทำการผ่าตัดอีกหนึ่งหลัง ตึกที่พักคนเจ็บไข้อีกสองหลัง กลับด้านหลังก็จะมี ครัวและโรงซักฟอกตามสมควร กับ ทั้งที่ได้จัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องตกแต่งพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างทั้งนี้เนี่ยนะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ย ก็ทรงโปรดเกล้าให้ โอนโรงพยาบาลแห่งนี้แก่กระทรวงกลาโหมเป็นการชั่วคราว โดยนอกจากจะให้เป็นสถานที่ รักษาพยาบาลฝ่ายทหารแล้วเนี่ย ก็ยังขอให้ รับผู้เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไปด้วยเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ พร้อมกับบทบาทหน้าที่ให้เป็น สถานที่สำหรับเล่าเรียนศึกษา ของบรรดานายแพทย์ทหารบกทั้งหลาย ภายหลังต่อมา เมื่อสภากาชาดได้รับทุนอุดหนุนจากรัฐบาล รวมทั้งรับบริจาคจาก ทุนทรัพย์ของผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย จึงได้มีการโอน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นี้กลับ มาดำเนินการด้วยตนเองตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั้นมีหน้าที่รับรักษาพยาบาลให้การบริการด้านสาธารณสุข ด้านการบริการสุขภาพ แก่สาธารณชนอย่างเต็มที่ทั้งในยามศึกสงคราม และก็ในยามปลอดศึกสงคราม ด้วย ที่ด้วยที่ว่าตั้งขึ้นมานั้นที่ตั้งของโรงพยาบาลจุฬานั้นอยู่ในทำเลที่ เหมาะสม สะดวกสบายที่จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์กลางใหญ่ ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ในยุคแรกๆนะคะในสมัยแรกๆที่การคมนาคมยังต้องพึ่งทางน้ำเป็นหลักเนี่ย ก็มีศาลาท่าน้ำทิพย์เสถียร รอบคลองหัวลำโพง หน้าโรงพยาบาลสำหรับให้ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ญาติได้มาจอดเรือ นะคะแล้วก็ขึ้นลงตรงท่าเรือนั้น คลองที่มีอยู่รอบๆโรงพยาบาลทั้งสี่ด้านเนี่ย เป็นเส้นทางสำคัญในการนำผู้ป่วยมาโรงพยาบาลรวมทั้ง การสัญจรทางบกซึ่งขณะนั้นเนี่ย มีถนนสามสายนะคะผ่าน รอบโรงพยาบาล ได้แก่ ถนนหัวลำโพงนอก ถนนหัวลำโพงนอกเนี่ย ปัจจุบันก็คือถนนพระรามที่สี่ แล้วก็ถนนราชดำริ และอีกถนนหนึ่งก็คือถนนสนามม้า หรือเรียกอีกปัจจุบันเนี่ยเราจะติดเรียกว่า ถนนอังรีดูนัง รายได้หลักในการแรกเริ่มนะคะดำเนินการของโรงพยาบาลก็ อาศัยการอุดหนุนเกื้อกูลของผู้มีจิตศรัทธา ทั้งหลายมาร่วมบริจาค โดยมีรายได้บางส่วนมาจากอัตราค่าตรวจ รักษา ค่าตรวจค่ารักษา พยาบาล แล้วก็ค่ายา จากผู้ที่เขาพอจะมีทุนทรัพย์ ผู้ที่เขาพอจะเสีย ค่าจ่ายค่าเหล่านี้ได้บ้างตามสมควร เช่นใน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ค่าผ่าตัดในเวลานั้นนะคะ ธรรมดาเนี่ยห้าสิบบาท แล้วก็หรือยี่สิบบาท แล้วแต่นะคะว่า ค่าค่าผ่าตัดธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่ได้ห้องพิเศษหรือเป็นการตัด ผ่าตัดแบบกรณีพิเศษใดๆก็จะอยู่ในราคาห้าสิบบาท เอ่อยี่สิบบาทเท่านั้นเอง มูลค่าของเราอาจจะมองว่าโอ้ยนิดเดียวแต่สมัยนั้นเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยแทบจะเงินเดือน ครึ่งหนึ่งเลยนะคะของเงินเดือน ค่าฉายรูปด้วยแสงรอนเกนนะคะหรือแสงเอ็กซเรย์นั่นเอง ครั้งละสิบบาท ค่าถอนฟัน ห้าถึงสิบ บาท ค่ายาเม็ดห่อละห้าสิบสตางค์โอ้ยาถูกมาก ยาน้ำขวดละหนึ่งบาทเนี่ยนี่เป็นต้นนะคะนี่เป็นตัวอย่างของราคายาในขณะนั้น ข้อบังคับระเบียบการภายในของโรงพยาบาลก็ ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่ง มีรายละเอียดในข้อที่ สิบหก ระบุเอาไว้ว่า แผนกตรวจคนเจ็บไข้ มีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจคนเจ็บไข้ทั่วไปไม่ว่าชาติหรือภาษาใด ต้องทำเสมอหน้ากัน และทั่วถึงกันหมดตามเวลาที่กำหนดไว้ ส่วนผู้ที่เป็นโรคประจำเป็นเร่งด่วน อันจะรอตรวจตามเวลาไม่ได้ ต้องตรวจให้ ทุกเมื่อไม่ว่าเวลาใดวันใด อันนี้เป็นระเบียบ ข้อที่สิบหก นะของ โรงพยาบาลนะแห่งนี้ คือระบุไว้ชัดเจนเลยว่าไม่มีการ มีความเสมอภาคนะคะ คนไข้ทั่วไปไม่ว่าชาติใดภาษาใดก็ตามจะได้รับการ ดูแลอย่างเสมอหน้าแล้วก็ทั่วถึง นะตามที่ระเบียบได้ วางกฎระเบียบเอาไว้ที่ความตั้งใจตั้งแต่แรกนะคะ ผู้ที่ ผู้ที่เป็นโรคจำเป็นนะคะ เร่งร้อน อันจะปล่อยให้ไปรอตรวจตามเวลาปกติมันไม่ได้นะคะ ด้วยความที่ตรวจให้ ต้องตรวจให้ได้ทุกเมื่อเมื่อเวลาใดเวลานั้นบ่งบอกชัดเจนถึงเป้าประสงค์และคุณธรรมในการดำเนินการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวของโรงพยาบาลจุฬายังไม่จบนะคะ แต่วันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วติดตามเรื่องราวกำเนิดโรงพยาบาลจุฬาและสภากาชาดไทย เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวสยาม ได้ในตอนต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ